สวัสดีครับ ผมเก่งจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่งานเล่าขานตำนานเมืองสองแคว The Music of History เนาะวันนี้ผมมีอีกหนึ่งบูธนะที่ผมอยากจะพาไปดูนะครับผมก็คือไก่แก้บนปิ๊ปปี้ที่เป็น upcycling นะครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับบูธของปิ๊ปปี้กันครับ นี่เลยครับ ตอนนี้นะครับผมพามานะครับกับที่บูธนะครับของปิ๊ปปี้ไก่แก้บนรักโลกนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่อไอซ์ครับผม
พี่กิฟต์ค่ะ
ก็อยากจะให้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับที่มาของตัวไก่แก้บนรักโลกสักนิดนึงครับพี่
ได้ครับเอ่อไก่แก้บนรักโลกครับเดิมทีนะครับตัวเนี้ยเป็นอ่าไอเดียมาจากทางนครศรีธรรมราชนะครับผมแล้วก็เราไปเห็นเราก็เลยนำมาปรับใช้กับจังหวัดพิษณุโลกของเราที่มีการแก้บนด้วยไก่เหมือนกันแต่จะเป็นไก่ปูนนะครับเราก็เลย เห็นแนวคิดตัวเนี้ยมันน่าสนใจดีเราก็เลยมา co กันมา X กันนะครับแล้วก็นำเป็นไก่ตัวเนี้ยขึ้นมาซึ่งไก่ตัวเนี้ยครับทำมาจากกระดาษรีไซเคิลครับก็คือใช้กระดาษที่เหลือใช้จากครัวเรือนต่างๆพวกกระดาษลังลังไข่พวกเนี้ยครับนำมาทำการกระบวนการรีไซเคิลออกแบบใหม่นะครับแล้วก็เหมือนกับการแบบ upcycling ขึ้นมานะครับเป็นเป็นการทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมานะครับเป็นตัวไก่ที่แบบรูปร่างหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับภายในไก่ตัวเนี้ยครับจะมีเมล็ดพันธุ์ดอกไม้มงคลด้วยครับผมที่จะมีเวลาเรานำไปถวายไหว้เสร็จขอพรเสร็จแล้วเนาะไปแก้บนแล้วสามารถนำไปฝังกลบหรือว่าปล่อยทิ้งไว้ให้โดนฝนโดนน้ำบนพื้นหญ้าครับเขาก็จะย่อยสลายได้ภายในประมาณ สามสิบวันครับผม
สามสิบวันน้องมีตัวเลขมงคลให้ขูดด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ปกติเราจะจุดธูปเพื่อขอเลขมงคลใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เราไม่ต้องใช้ธูปแล้วค่ะ เราก็ใช้เป็นการขูดแทน
ใช่
โดยที่ไม่สร้างมลภาวะทางกลิ่นด้วยอะค่ะ
ใช่ครับผมตัวไก่ปิ๊ปปี้นะครับผมก็จะตัวละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทครับถ้ามาซื้อในงานนี้นะครับสองตัวก็ในราคาสามร้อยสามสิบสามบาทครับผม
แล้วก็อยากให้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับ เสื้อตัวนี้สักนิดนึงครับพี่
เสื้อน้องน้ำว้าใช่ไหมคะ เป็นตัวการ์ตูนมัสคอตของพิษณุโลกค่ะ เป็นน้องหมาบางแก้ว แล้วก็จะมีน้องปิ๊ปปี้อยู่ด้วย
น้องน้ำว้าก็จะเป็นไก่พันบางแก้วไอ้เป็นหมาพันบางแก้วนะครับแล้วก็ปิ๊ปปี้ก็จะเป็นไก่เหลืองหางขาวครับผม
อยากให้ฝากบูธสักนิดนึงครับพี่ว่าตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่
อ่าเราอยู่ข้างศาลสมเด็จพระนเรศวรเลยนะคะ บูธเราจะอยู่ริมสุดตรงข้ามกับปลาส้มแม่นวลจันทร์นะคะแวะมาชมได้เลย
ครับเข้ามาดูได้ครับผมวันที่เจ็ดถึงสิบห้านี้ครับขอบคุณคร
ขอบัคุณมากค่ะ
บ
ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับไก่แก้บนเนาะเพราะต้องบอกก่อนว่าอันนี้นะครับเป็นการ upcycling แล้วนะคือการทำให้สิ่งนะครับที่เหลือเป็นเศษแล้วเนี่ยกลับมามีคุณค่าอีกครั้งก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับไก่แก้บนรักโลกปิ๊ปปี้นะครับ